สองชุ่มนะฮะเดี๋ยวยนี้ชนะใครที่ดูไลฟ์อยู่มาได้นะแวะมาก่อนนะครับถ้าดูที่นี่ผมว่าฟิลกว่าเต็มกว่าตอนนี้ครับแมครับบนหนจอวีซิลเวอร์ดิเล่นได้ไหมดิโอ้โเย้โอเคโอเคครับวันนี้ทุกท่านทุกท่านที่ ร่วมโหวตวงที่โดนใจที่สุดนะครับคุณสามารถลุ้นรับลำโพง JBL ตัวนี้นะฮะโค Pro 4 r e พี่โหวตได้ไหมครับพี่โหวตได้ไหมครับอยากจะโหวตบ้างเสียงจิ๋วๆอย่างนี้ผมเคยลองตัวนี้เสียงดีนะครับพี่ขออนุญาตกดเลยนะครับนี่เนี่ยเพราะเราสแกนโทรศับได้ในไซส์ของบั้งสองตัวด้วยกันจะเป็นของใครกดเลยฮะโหลดแล้วก็โหวตโหลดแล้วโหวตสแกนแล้วโหวตเดี๋ยวกดได้เลยนะครับว่าเรา ชอบชื่นชอบวงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะยีประกาศรางวัลด้วยเหมือนกันใช่ครับโอเคนะครับเองโตขึ้นเลยนี่เจอเคยเจอหลายปีละโอเค,คแล้วครับเก่งขึ้นเรื่อยๆแน่นอนโอเค please make some noise the m o n s t oh. ท r you You Don't you worry? Don't you fret? ก่บบอนที่อยู่ด้วยกันใวงเนาะก็มีความสุขใช่ไหมซูวี่ใช่ค่ะเออทำไมพูดเหมือนแบบไม่มาจากใจเลยอะ่ะอ่ะมาจากใจสิโอเคอ่ะก็ก่อนที่พวกเราไปเพลงกับไปนะคะก็ขอบคุณ Talent everywhere มากๆที่ให้พวกเรามีในโอกาสวันนี้นะที่มาเล่นที่ไอคอนสยามพวกเราก็ดีใจสุดๆเลยแล้วก็เพลงแบบไปชื่ออะไร B e r a d i s e ก็เพลงนี้นะคะหนูแต่งเพราะว่ามีเพื่อนสนิทของหนูที่หนูไม่ชอบแฟนเขาเลย mm hmm. ก็เลยแต่งขึ้นมาในแรกเขาจะเลิกกันในที่สุดก็เลิกกันอ่ะไนที่สัดก็เลิกกั thank <laughs> you คุยกันหน่อยสิโอ้โหพูดไทยชัดแล้ว um, นี oh. <laughs> yeah. ่พ okay. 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 hmm. okay. so ูดเก่งไม่ได้พูดช right? <c oughs> yeah. well, ัดพ <sein> ูดเก่งโอเคเนี่ยยอตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วครับสิบห้าครับผมเมื่อกี้สิบสามสิบสามอีกแล้วครับผมสิบสองที่เราต้องเจอมาสักสิบเด็นอะไรอย่างเงี้ยที่เราเจอพบเปล่าเมื่อกี้แนะนำตัวกันไปเป็นการโชว์เพอร์ฟอร์แมนซ์แล้วก็แนะนำตัวแต่ละคนไปด้วยใช่ันิสัยมากมาก แต่อายุยังไม่รู้เมื่อกี้รู้ป็ะหนึ่คน13นใครใครมากกว่านี้บ้างแน,นะนำตัวกันิไม่เป็นบอยอายุเลนะโอเคโมชั่น e อ my name is o o and I play the keyboard oh, keyboard นะครับอ my name is T D and I play drums drums ชื่อคีตาก็เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องภาษาอังน I'm Zoe I play the bass and I'm the singer too S <S <S สวัสดีค่ะชั่วนารีนะคะเป็นนักร้องนำแล้วก็มื่อกี้ต้าค่ะ Yeah! Monster Attack นี่เนอะนารีนารีนารีเราเป็น The Monster t t a c The Monster t t a c The Monster t a โอ้โหบอกเลยวว่าตรงนี้เนี่ย คาแรคเตอร์เขาคือสาคนข้างหน้าเป็นฟรอนต์แมนผู้หญิงแล้วร้องไปด้วยกันเขาเล่นเขาสนุกกันเขาจะแบบเต้นกันแบบเอออันนี้เราดีไซน์มาด้วยใช่ไหมคะเออมาเอาผู้เดินนะคะเราดีไซน์มาสามคนข้างหน้าแบบร้องกันแบบต้องกันไปต้อกันมาร้องด้วยกันใช่ไหมคะ ว่การอสามรเสียได้3คนเป็นสิ่งที่แบบจริงทีเลยเราก็อยากเอามาลองมาใชรนี่ได้เป็นเล่นเวอร์มที่ไหนบ้างแบบงานอีเวนต์ต่างๆหรือว่ามีเคยไปเซี่ยงไฮ้เมล์ซิกัชน่าค่ะโอ้โหไปเซี่ยงไฮ้เลยว้าวสึยอดนะอ่ะแล้วเราก็ทำเพลงเองด้วยเนาะถูกไหมครับเรา่เลงเมื่อกี้มีเพลงที่แต่งเองกี่เพลงครับเพลงแล้วจริงๆมีอยู่เยอะห เราก็เตรียมเพื่อที่จะเต่งเพิ่มเต่งเพิ่มด้วยจะเป็นทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะหรือว่าภาษาไทยผสมเออก็หนูก็แทนอยู่ว่าอยากมีเพลงที่แบบผสมทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยค่ะโอ้เทสเตสสไตล์ก็น่าจะประมาณนี้พับพังอะไรประมาณนี้แบบนี้เนาะพับพับร้องอาจจะไม่พังขนาดนั้นอยากให้มีแบบแจ๊สฟิวชั่นแจ๊สแล้วก็พวกอาร์เอ็นบีแล้วขนาด โอเคโอเคอ่ะเลยมาอยู่ที่นี่เราเข้ามาอยู่ในแคมป์ของที่ไหนนะคะเป็นยังไงครับแคมป์ที่ไหนแคมป์ที่ไหนที่เราเข้ามาแคมป์เอ่อมาจากแบงสิตแบงสใช่ไหมโอเคอ่ะจากวันนั้นที่เราเข้าแคมป์มาจะมาถึงยืนบนสเตจวันนี้เป็นไงบ้างครับจะมาโชว์วันนี้โอออเเค่ก็รู้สึกว่าทุกคนน่ะ ส่วนหนูรู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้มาแล้วก็ knowledge ที่ได้มาก็เยอะมากค่ะก็ได้รู้เรื่องเบื้องหลังของการ produce show บ้างแล้วก็แบบมีใครทําอะไรบ้างแบบมีมากกว่าศิลปินที่มาอยู่บนเวทีขนาดน,นะคะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่แบบมีหลายคนที่ช่วยศิลปินได้ค่ะประมาณนั้นโอเคชัดเจนเตี้ยเพิ่เด็ยไหมเพิ่เด็มไหมเราจะพูดเพิ่มไหมอ๋าแล้วก็รู้สึกว่ามาคร้นี้เขาก็สอนแบบว่าสร้าง character แล้วก็ ว่าแนวแนววงเราจะไปแบบทางไหนอะไรแล้วเราไปทางไหนกันดีไปทางทางนู้นนะทางนู้นนะครับไปถึงกไปหาพี่พี่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่พี่ก็นอนว่าจะออกไปกินข้าวแล้วค่ะที่เออไปกินข้าวอยู่ก็่เขแล้วเนาะโอเคเมื่อกี้ก็บอกใครหิวบ้างเงยบางคนหิวอยู่โอเคอยากให้พี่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 ครับพี่พี่พูดถึงน้องๆหน่อยเดี๋ยวเขาต้องๆหิวกันแล้วอ่า พี่จมชีลี่มีพี่หมูพ่หมูฮะพี่หมูจะแยกกันก็จะแยกกัลังกลงึว่าน้องๆตั้งไปทงาอะไรกันแล้วก็วันๆทำอะไรกันจะรูกันเองนี่แบบเป็นเรื่องคือคือแย่จะบอกว่าน้องๆนอกจากเก่งกันมากแล้วยังดูเป็นธรรมชาติมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ประกวดรทีทำนี่เป็การเล่นดนตรีของจริงที่ผมรู้สึกว่ามันเอ่มันสนุกไปหมดทุกคนมีความสุขแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติในทุกตำแหน่งนะครับผมก็เลยแบบโอ้มากครับขอบคุณค่ะ้โหเจะขันยังที่ไหนพี่นิเนี่ยจริงๆอยากจะบอกว่าวันนี้มานั่งวันนี้มีความสุขมากเลยนะเพราะว่ามันเห็นเห็นสิ่ง เห็นสิ one, all, s, ่งที่ที่เราทํางานด้วยกันนะเราเห็นความก้าวหน้าเห็นความเติบโตเห็นอะไรแล้วก็เห็นพี่ก็เห็นความสุขของพวกเราอะแต่พวกพี่อะสุขมากกว่าแล้วก็รู้สึกรู้สึกมีความหวังมากสำหรับประเทศเราเนี่ยจะมีสิ่งเะมีจริงๆเรื่อขี้เยอะเลยขอให้หนย่ยหยุดนะอย่าหยุดนะพี่จางเชิญนะะ ผมชอบคุณโซโล่ใส่เสื้อแนทเลยโคลชโคฟ่าบริงูดริงูดออกซัมจินจาจัดจ้านสปายเหลือเกินโดยที่ออกสุงสนุกสนานโดดเด้งโดดเด่นพิเศษนี่มันไปรอดเลยนะพี่เจ้าเรียๆเลยชอไรอดเลยน้องงงน้องงงเพราะว่าเชียร์หรือว่าคุณ เอาละเอาละโอเคจริงจะบอกว่าพี่นิพูดว่านอกจากว่าเราชอบแล้วทางบ้านสนับสนุนด้วยรับครับมีทายาทศิลปินอยู่นะครับวันนี้นะเมื่อกี้จับมันชอบเลยด้านดนตรีครับผมน้องโซโล่ดีนะครับยูชอบพูดไทยได้ใช่ไหมครับ no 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 ต้องถามภาษาอังกฤษแล้วล่ะ โอเคพี่ถามภาษาไทยแล้วตอบภาษาอังกฤษได้ไหม m a บ b e โอเคเราเริ่มเล่นดนตรียังไงครับ how you start playing the music my dad yeah just my dad what what was your your dad playing and who's that yeah oh oh อาจรร้องเพลาจานะครับผมนี่โอเคอาจารย์น้องน้องอยากเล่นเองใช่ไหมคะ น้าอยากเล่นเองนะน้องอยากเล่นนี่อาจารย์ป้อนเต็มๆก่วกับอนโอเคครับสำคัญหนึ่งนะครับเพราะจริงๆแล้วที่ว่อบอกน้องๆที่เข้ามาในแคมป์เลยว่าอีกหนึ่งปัจจัยนะคคือการสนับสนุนของครอบครัวนะครับจะทำให้น้องๆเนี่ยเดินไปตามฝันได้สําเร็จเพราะว่าในหลายยุคสมัยเนี่ยนะมันก็จะมีบอกว่าความแตกต่างกันเรื่องของอาชีพดนตรีใช่ครับแต่วันนี้เป็นโอกาสที่เปิดกว้างมากๆก็ตกลงกับผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับครับขอบคุณสำับสมุนน้องๆนะครับ โอเคเอาแล้วกินข้าวกินข้าวนะโอเคพร้อมไหมครับโมนาหงโมเสกเช้าโมเสกเช้าพร้อมไหมมาโอเคไปพักลงไปพัฒน้างไปกินข้าวไปกินไปกินข้าวนะครับสายสะพายมันมีโทษด้วยนะครหมโชี่สุดขอันเล่นวันนี้เราอยู่กันยาวนะครับแล้วก็เดี๋ยวใครอยู่ก็ข้คณะนีกันนะครับแต่ว่า ในงานเรามีอะไรด้วยตรงมุมนูม้นเราไม่ได้มีอะไรให้คุณทานอย่างเดียวเรามีโอเคอะ